ครับแน็กจาก Seen Garage นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเจ้ารถ NETA V ป้ายแดงคันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเเราจะวิเคราะห์สภาพปัญหาของสีรถป้ายแดงนะครับว่ามีจุดไหนที่ก่อนเคลือบแก้วเนี่ยเราจะต้องเน้นบ้างในการปรับสภาพผิวนะครับก่อนที่จะเคลือบน้ำยาลงน้ำยาเคลือบแก้วนะครับคันนี้ก็ซื้อเป็นแพ็กเกจ Deluxe Shot นะครับก็คือเราจะทำการเคลือบทั้งสีรถทั้งกระจกแล้วก็บริเวณพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
เอาละครับและนี่ก็เป็นสภาพตอนที่เรารับรถนะครับก็จะมีความเลอะอยู่พอสมควรนะครับมียางไม้มีคราบน้ำนะครับคราบแมลงบางจุดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะทำการเข้า process การล้างกันก่อนนะครับเพื่อที่จะเช็คสภาพผิวหลังจากที่ได้ทำความสะอาดรถไปแล้ว สำหรับ process การล้างนะครับเราก็จะเริ่มจากช่วงล่างก่อนก็คือบริเวณ ล้อแม็กบริเวณยางนะครับซุ้มล้อนะครับแล้วก็ใช้ล่างรถเสร็จแล้วเราก็จะทำการ pre-wash นะครับเพื่อกระจัดคราบหนักก่อนที่จะทำการล้างรถของจริงนะครับในการล้างรถเราก็ใช้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็ตัวฟองน้ำนะครับที่มีความละเอียดสูงหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับเราก็จะเข้ามาโซนแห้งก็จะทำการ marking ป้องกันในจุดที่เราไม่ได้ขัดนะครับแล้วก็ทำการลูบดินน้ำมันเพื่อกระจัดคราบฝังแน่นนะครับ
เอาละครับก็อันนี้เป็นรถป้ายแดงนะอันนี้เราเพิ่งจะ marking เรียบร้อยแล้วก็มีการ ลูบตัวดินน้ำมันบางส่วนนะครับอันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ปัญหากันเบื้องต้นเนาะอันนี้ก็คือสีรถป้ายแดงนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ต้องบอกว่า ปัญหาแรกที่เจอเนาะก็คือบางจุดเนี่ยจะมีพวกรอยโฮโลแกรม นะครับอันนี้ก็ คิดว่าน่าจะเกิดจากตอนที่ศูนย์เขาขัดสีก่อนส่งมอบนะครับมันปกติทางศูนย์บริการเนี่ยเขาจะมีการขัดสีเคลือบแว็กให้ก่อนส่งมอบซึ่งบางทีอาจจะใช้ตัว ใบขัดนะครับแล้วก็ยาขัดที่หยาบเกินไปหยาบกว่าสีรถเนาะก็จะทำให้เป็นรอยโฮโลแกรมแบบนี้ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้มีทุกจุดนะเนี่ยอย่างอันเนี้ย บางจุดก็ไม่มีนะ อันนี้มีบางจุดนะครับ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยก่อนที่เราจะลงเคลือบแก้วเราก็ต้องขัดเก็บไอตัวรอยโฮโลแกรมพวกนี้ออกนะครับแล้วก็จุดที่เห็นชัดๆเลยก็พวกบริเวณชุดแต่งนะครับพวกอ c เซสซอรี่แต่งพวกสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ สปอยเลอร์นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดู คือถ้าเราส่องเงี้ยบางทีเราก็ไม่เห็นอะไรนะครับแต่ว่า เนี่ยถ้าเราไม่ได้ส่องก็ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราส่องมาเนี่ย นะฮะ ก็จะเห็นเป็นพวกรอยกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ก็จะมีพวก เนี่ยครับรอยกระดาษทราย นะฮะ ต้องบอกว่าจริงๆงานชุดแต่งเนี่ยเป็นงานที่ ล่องแล้วก็ พวกหน้าขัดนะจะเล็กมากเพราะฉะนั้นการขัดเงาก็จะทำได้ค่อนข้างลำบากแต่เดี๋ยวก็เราก็จะเก็บตรงนี้ให้นะก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเก็บได้ขนาดไหนก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ คงจะเก็บให้ดีขึ้นก่อนที่จะเคลือบตัวเซรามิกนะโอเคอันนี้ชิ้นหน้านะอ่านี่ชิ้นหน้าเดี๋ยวให้ดู โอเค อันนี้ชิ้นข้างนะครับชิ้น side skirt นะครับ อ่านี่ก็มีบ้างเป็นเป็นริ้วๆนะคล้ายๆรอยขนแมว นะครับ อ่า นี่นะ แล้วก็ชิ้นนี้จะ เห็นค่อนข้างชัดเพราะว่าอยู่ในมุมสายตานะครับเนี่ยนะฮะ จะเป็น มีทั้งโฮโลแกรมแล้วก็ รอยกระดาษทรายนะอ่า มีตัวสปอยเลอร์ นะครับตัวสปอยเลอร์อ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูอ่าปึ๊บ อ่า นะครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะอ่า อ่าก็เดี๋ยวอันนี้เราก็จะทำการขัดเก็บให้นะครับก่อนที่จะลงเคลือบเซรามิก นะครับ ส่วนตัวรถก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยมีรอยโฮโลแกรมบางจุดนะครับอันนี้กล้องมันสว่างไปเดี๋ยวผมปรับ อ่า นะฮะก็จะมีบางจุดเท่านั้นนะครับบางจุดก็ไม่มี นะฮะ เนี่ย อ๋อแล้วก็จะมีในส่วนของ piano black นะ piano black ก็รอยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราก็จะมาขัดเก็บตรงนี้ให้แต่ตรงนี้ต้องขัดด้วยความระมัดระวังเลยเพราะว่า piano black จะเป็นพลาสติกที่สีค่อนข้างอ่อนเลยนะครับต้องใช้ ฟองน้ำขัดที่เบอร์ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณไฟเนาะที่ต้องขัดเก็บ ไฟท้าย นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการทำงานนะครับหลังจากนี้เลย อ่าตอนนี้นะครับก็ช่างก็ขัด ตัว รอบแรกอยู่นะครับ ก็ใช้เป็นตัวฟองน้ำความหยาบระดับปานกลางนะครับ เนื่องจากว่ารอยตัว ริ้วรอยตัวขนแมวเนี่ยมันมันไม่เยอะครับเพราะเนื่องจากเป็นรถใหม่แต่ว่า หลักๆคือปัญหาเรื่องโฮโลแกรมมากกว่านะครับเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบขัดหยาบนะครับใช้ใบขัดละเอียดแล้วก็ใช้กับน้ำยา สาม เอ็ม One Step ในการลบรอยโฮโลแกรมก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็ อันนี้เป็นการ ขัดรอบแรกนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ในการทำงานนะครับก็จะแบ่งส่วนกันขัดนะครับ มีคนหนึ่งขัดหน้าคนหนึ่งขัดซ้ายขวาแล้วก็อีกคนจะขัดด้านหลังนะครับ ก็หน้าเล็กนะครับก็จะใช้เครื่องขัดสามนิ้ว ก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเห็นช่างใช้เครื่องขัดโรตารี่แต่ช่างที่นี่ชำนาญเครื่องขัดทั้งสองประเภทนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองประเภท ก็หลังจากเรา ขัดด้วยฟองน้ำความหยาบปานกลางนะครับก็จะมาเก็บงานด้วยฟองน้ำละเอียดอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเป็นการลบคราบน้ำยาแล้วก็รอยใบขัดของใบขัดที่มีความหยาบปานกลางอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายผลลัพธ์ให้ดูนะครับว่าขัดออกมาแล้วเป็นยังไง เช็ดคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะลงเคลือบเซรามิกเดี๋ยวเราต้องมาเช็ดละเอียดอีกรอบหนึ่ง อ่าอันนี้นะครับก็หลังจากขัดตัวเบอร์สามขัดกับฟองน้ำละเอียดเสร็จแล้วนะครับ อ่าก็จะเห็นว่ารอยโฮโลแกรม โดนลบออกไปหมดแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเคสวย เราก็จะขับขับอย่างนี้นะครับทั้งคันเลย แต่สำหรับในส่วนที่เป็น accessory นะครับในส่วนของพวก สเกิร์ตรอบคันแล้วก็สปอยเลอร์อันนี้อาจจะต้องควัดเทปนะครับเป็นอาจจะใช้ ฟองน้ำที่มีค่าความหยาบแตกต่างกันนะครับเนื่องจากว่าแลกเกอร์น่าจะเป็นคนละประเภทกัน อันนี้นะครับเราก็ลองขัดในส่วนของสปอยเลอร์ดู หลักหลักๆตัวเนี้ยปัญหาจะไม่ได้มีแค่รอยโฮโลแกรมแล้วแต่จะเป็นมีรอยกระดาษทรายด้วย งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราใช้ฟองน้ำความหยาบปานกลาง กับน้ำยา สาม เอ็ม One Step เนี่ยมันจะพอจะลบได้ไหมนะครับเดี๋ยว จะลองส่องไฟให้ดูนะครับ อ่าใสขึ้นเยอะเลย อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะดูนะ นี่คือก่อนขัดนะครับ หลังขัด ที่ขัดบริเวณนี้เนาะ ใสขึ้นเยอะแล้ว แต่นี้เราจะไม่ได้ปรับเปลือกส้มให้นะเพราะถ้าการปรับเปลือกส้มมันต้องลงกระดาษทราย นะครับ แต่ว่าแพ็กเกจนี้จะไม่ได้มีการปรับเปลือกส้มให้ครับก็จะลบรอยขนแมวแล้วก็พวกรอยกระดาษทรายเป็นหลักแล้วก็รอยโฮโลแกรม
ต่อมานะครับก็จะ process เดียวกับทางสีรถนะครับ ก็คือเราจะทำการ ละเอียดนะครับด้วยตัวฟองน้ำละเอียดกับน้ำยา สาม เอ็ม เบอร์สามนะครับ เพื่อเก็บรอย buffer mark หรือว่าเป็นรอยใบขัดของตัวขัดหยาบนะครับ แล้วก็ เก็บรอยโฮโลแกรมของตัวขัดหยาบ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
บริเวณนี้คือ ขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวส่องตรงนี้ส่องตรงนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ขัดนะครับจะเห็นว่า เป็น รอยกระดาษทรายกับรอยใบขัดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวไปอันนี้ขัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้สูตรเนี่ยขัดงานชุดแต่งทั้งคันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับต้องบอกว่าสเกิร์ตหน้าเนี่ย มีร่องที่ค่อนข้างเล็กนะก็เลยต้องใช้ตัวเครื่องขัดสามนิ้วในการเข้าร่องนะ หรือถ้าใครมีเครื่องขัดที่เล็กกว่านี้ไซส์หนึ่งนิ้วสองนิ้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับก็ pattern เดิมเลยนะครับก็จะใช้เป็นตัว ตัวฟองน้ำความหยาบปานกลางแล้วก็ตามด้วยเบอร์สามนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ส่องไฟให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี้บริเวณที่มันมีกระดาษทรายค่อนข้างจะลึกนะครับ แล้วลองขัดดูว่าจะออกไหม ทีนี้เราก็มาเก็บด้วย ใบขัด ใบขัดนุ่มกับน้ำยาเบอร์ละเอียดอีกทีนะครับเดี๋ยวจะลองส่องไฟให้ดูว่าผลลัพธ์จะประมาณไหน ยังเช็ดไม่หมดนะ ข้างบนอ่า โอเค ก็ใสขึ้นนะครับแล้วก็ ยังคงเหลืออยู่นิดหน่อย ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ขัด ก็คือขัดแล้ว ปึ๊บ ก็ดีขึ้น
ต่อไปนะครับก็จะเป็นชิ้นสเกิร์ตข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ช่างจะใช้เป็นเครื่องขัดโรตารี่นะเพราะนั้นก็เลย drop ตัวความหยาบของฟองน้ำลงมาขั้นหนึ่งนะครับก็จะใช้เป็นฟองน้ำสีขาวกับน้ำยาขัดหยาบนะครับแต่ผลปรากฏว่าพอขัดจริงๆแล้วเนี่ย ดันทิ้งรอยโฮโลแกรมนะครับแล้วก็มี buffer mark ก็แสดงว่าตัวนี้ยังแข็งเกินไปสำหรับ แลกเกอร์ของสเกิร์ตข้าง แต่รอยกระดาษทรายนะครับหรือว่ารอยรอยไอ้พวก buffer mark หยาบนะครับก็โดนลบออกไปแล้วแต่จะเหลือโฮโลแกรมกับ buffer mark ละเอียดนะก็เลยเราก็เลยต้องเก็บตัวฟองน้ำที่มีความละเอียดมากกว่านี้เข้าไปอีก นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี้นะครับก็จะใช้เป็นฟองน้ำเบอร์ละเอียดที่สุดเลยนะครับของแบรนด์พิติกอสกับเครื่องโรตารี่ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวรอย buffer mark กับรอยโฮโลแกรมจะออกไหมนะครับ
โอเคใส ใสขึ้นแล้ว แสดงว่าแลกเกอร์อ่อนมาก ต้องใช้ฟองน้ำแดงกับเบอร์สาม จบอีกทีหนึ่ง
แล้วก็สำหรับบริเวณสเกิร์ตหลังนะครับ ก็จะ apply process เดียวกันนะครับ แล้วก็นี่ก็คือการส่องไฟ คิว ซี เช็ค หลังจากที่เราขัดเสร็จตาม step เดิมที่ได้แจ้งไป บริเวณถัดมานะครับ ที่สีจะมีความอ่อนก็คือบริเวณ piano black ตรงเสา C แล้วก็บริเวณไฟท้ายที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ บริเวณนี้จะมีความอ่อนมาก ตอนแรกเราก็ขัดด้วยฟองน้ำละเอียดเบอร์สามนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่จบนะครับ ก็เลยต้องลงละเอียดลงไปอีกนะครับ อีกรอบหนึ่ง
เอาละครับ ก็สำหรับตัว Piano Black นะฮะ แล้วก็ ไอตัวไฟท้ายของ NETA พลาสติกมันค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ก็จะใช้ฟองน้ำที่มีความละเอียด มีความ soft มากที่สุดในการขัดเก็บนะครับ ก็นี้หลังจากขัดนะครับ เราลองดูตัวนี้ โอเค ฝั่งนี้นี้ยังไม่ได้ขัดฟองน้ำเบอร์ละเอียดนะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น รอยโฮโลแกรมรอยใบขัดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะขัดเก็บด้วยฟองน้ำเบอร์ละเอียด ทีหนึ่ง นี่นะฮะ นี่ก็ขัดลบรอยพวก รอยข่วนอะไรไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือรอยใบขัดรอยโฮโลแกรม ก็เดี๋ยวเราจะขัดด้วยฟองน้ำละเอียดเก็บอีกรอบ โอเค ใสกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ครับหลังจากที่เรา ขัดสีเตรียมสภาพผิวหมดแล้ว แล้วก็ คิว ซี รอยแล้วต่อไปก็จะเป็น process การเคลือบ เซรามิกนะครับ โดยคันนี้เนี่ยติด accessory มาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราก็จะเคลือบทั้งในส่วนตัวรถ แล้วก็ accessory ตัวชุดแต่งให้เลยนะครับ เราจะเคลือบบริเวณสีที่มีแลกเกอร์ก่อน แล้วก็ค่อยไปตัวบริเวณที่เป็นพลาสติกดำด้าน ตัวโทษทีครับ เป็นกระจกก่อน แล้วก็บริเวณพลาสติกดำด้าน แล้วค่อยไปบริเวณล้อแม็กนะครับ ของ สาม เอ็ม จะเคลือบค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะเคลือบทีนึงแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเคลือบเสร็จทั้งคันแล้วค่อยมาเช็ดทีเดียวก็ยังเช็ดได้นะครับ แล้วก็พอเคลือบสีรถเสร็จทั้งคันนะครับ เราก็จะมาเคลือบกระจกต่อ ในขั้นตอนแรกตอนเคลือบกระจกเนี่ยก็จะใช้ตัว P-Guard Treatment ลงก่อน ตัวนี้จะทำให้น้ำยาเซรามิกเนี่ยติดกับกระจกได้นานขึ้นนะครับก็ถ้าตาม Product Spec เขาเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งเลย ถือว่านานมากนะครับสำหรับ Product เทียบกับน้ำยาเคลือบกระจกทั่วไป นี่พอลง Pre-Guard Treatment รอบคันเสร็จเนี่ยเราจะต้องทาตัวน้ำยา Ceramic Coating เนี่ยภายใน สิบห้า นาที นะครับนี้หลังจาก เราใช้ตัว Pre-Guard Treatment เสร็จเราก็เคลือบกระจกต่อนะครับตัวนี้เวลาทาก็ทาเหมือนกับ ตอนเคลือบสีเลยก็คือทาคอสนะครับเป็นตารางหมากรุก ก็เคลือบพลาสติกดำด้านต่อ บริเวณเสา A เสา B เสา C นะครับ ก็เคลือบหมดเลย แล้วก็ขั้นตอนในการเคลือบสุดท้ายนะครับก็จะเคลือบตัวล้อแม็กนะครับก็จะเคลือบทั้ง บริเวณหน้าตรงแล้วก็ในร่อง แต่ละซีกแต่ละซีกนะครับ ในการเคลือบอันนี้เราก็จะถอดตัวฟองน้ำ applicator ออกมันจะได้เข้าร่องได้ง่าย นี้นะครับก็หลังจากเคลือบเสร็จรอบคันนะครับก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดี เราก็จะทำการเช็ดน้ำยาส่วนเกินออกนะครับ เวลาเช็ดนะครับเราก็จะ เริ่มเช็ดจากสีรถก่อนตามลำดับที่เราเคลือบไปก็สีรถเสร็จก็จะเป็นกระจกพลาสติกดำด้านแล้วก็ล้อแม็กตามลำดับนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ปัญหาสภาพผิวของรถป้ายแดงก็หลักๆเดี๋ยวเรามา recap กันอีกทีนะครับหลักๆสำหรับรถป้ายแดงนะครับก็จะมีในส่วนของรอยโฮโลแกรมแล้วก็ในส่วนของพวก part ชุดแต่ง accessory นะครับก็จะมีพวกรอยกระดาษทรายแล้วก็รอยใบปั่นของขนแกะนะครับก็ตอนนี้ทางเราก็ได้ขัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พอเราเตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเคลือบตัว สาม เอ็ม Ceramic Coating นะครับก็จะเคลือบทั้งสีรถทั้งกระจกพลาสติกแล้วก็ล้อแม็กนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเคลือบแก้วระบบ สาม เอ็ม แบบนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ไว้ให้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทำตั้งนานลืมเขียนใบ service ให้ลูกค้า นี่นะครับ service card ถ้าใครมาทำก็จะได้แบบนี้ทุกคน สาม เอ็ม แท้ต้องมี